พี่น้องรถสิออกแล้ว แต่ว่าพระเอกวี่จักไปใส่ น้ำหาพระเอกวี่เดี๋ยวนี้ คอยสงสัยว่าสิอยู่น้ำลูกสาวไม่ใหญ่แจ็ค โอ้ยหันแมนอีหลีตัว
มาเที่ยวกันนี่พี่น้อง
โอ้ยเนาะ เฮ้อเฮ้อรถออกแล้ว รถสิออกแล้วเอา
เมื่อเดินทางเดินทาง
มาเด้อง้อหน่อยสกลนะ
สิว่าป้อนข้าวต้มกันอยู่นี่สิ
อะแม่ชู
อ๋อพ่อหูจะไหนกูเป็นแม่มึงเนี่ย
<laughs> เจ้าคือรู้ดีติ
หืม
โอ้โห พากันมาซ้อมเพลงติ
บอ
บอ
สิว่าซ้อมเพลงอีหยัง
ซ้อมหยังแต่ร้องเพลงก็บ่ถูกคีย์
เอาเพลงใหม่เขาหันดิ
เขาบ่ซ้อมเขาร้องได้แล้ว
เขาว่าสันติ ว่านี่คือตำหน้าตำหลังอยู่สัน
ภาษาพี่จ้า
พี่จ้าพี่พี่
บอนมหน้าเขาสาวหน้าเกลือ
พี่จ้าน้องมาแล้วจ้า
เอา sample กันนะ
อยู่นี่แล้วนะ
พี่น้อง
โอ้เพลงมาทำไมน่ะบ่
ขยับมาใกล้ๆตะละว่าเออ
ฮะ
ไปพี่น้องเดินทางแล้วนะคะ
<laughs> อีเลิมว่าอายเจ้าไปใส่พะสัน
มารับใจกันเลยวัดผาเด้อพี่น้องเด้อ
ปาดมันใส่ฟิลเตอร์ให้เฮาแหม
ทำการแสดง
โอ้มันใส่ให้เพิ่นบ่แม่นเฮาตัว
<laughs>
คือมีลูกหัวใจแทน
ปา
เอาความหักเนาะ
มันกูก็งามแท้ชัว
ด สูมันยังบ่ฮอด
ความหัก
14 กุมภานี่
ของสอง
แม้ว่ามันสิผ่านมาดนแล
เพลงห้ยัง
วจากแล้วกูร้องเพลง
มื้อนี้คอยเป็นเว้านำแม่ยายแจกบ่รู้เรื่องเด้อ
ไม่รู้เรื่องจะไม่กูไปดึงฟังกัน
แล้วเราก็เว้านำหมู่บ่รู้เรื่องพร้อม
เมื่อกี้เรียนสอนกับบอดไปแล้วเอาพอกันอยู่สกลเด้อ
เออเออ
จะคนไหนก็จะอยู่บอน
เอาสกลบ่ไปใส่ กูว่า
ปวดมองมาก
แล้วก็ใจ
เอาพี่น้องไปแล้วนะคะบ๊ายบา
โอ้ย ปะ
บ๊ายบายครับ
ย
พบกันมื้อแลง
ไปเฮาน่ะขึ้นรถ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จะไปแล้วนะคะ จะเดินทางนะคะ
ควร
ซ้อมเพลงนี้นะครับ
จะไปแล้วนะคะยังไปบอกเพิ่นนี่ บ่แม่นนั่นล่าพี่น้องอยู่แต่หลายรอบพุ่นติ
บอ
<laughs> แม่ตุ้มไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ จะไปรถคนละคันแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โชเฟอร์รถขนาดคือรอแท้
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนเอาไอตีไปวะค่ะ
เปลี่ยนเอาไอ้ตีมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
ฮะ
มื้อเช้าเห็นอยู่เด้
เห็นหยัง
เก๋หน่อยมากอดเพิ่นน่ะ
เอาเธอบ่รู้ตินี่ขวัญใจเกน้อยแม่หมานนี่หยังนี่
หาประเด็นอีกแล้ว
ได้แล้ว เก๋หน่อยมากอดเรามื้อเช้าเนี่ย
<laughs> โอ้
ท่องเพลงให้ได้
ย
มีหลักฐานบ่
นะตอนเย็น
บอกเจ้าของน่ะ
นี่
เดี๋
ใช่ไปอยู่
เป็นหยัง
ยวมาซ้อมสักรอบสองรอบ
บอกเจ้าของนั่น
โอเคบ๊ายบายครับ
พี่น้องหูไปว่าเพลงหยัง
นี่เขาได้
มาบอก
เอออุบายอุบายป้าป้าพี่น้องป้า ห้อง มาจอดติดไฟแดง มาจอดติดไฟแดงเพื่อกับเปิดกระจกหากัน
ไฟแดงบ่มีเข็มมีนาที
ป้อนแม่แม่เพิ่นเอากระจกขึ้น
จะกินแห้งแม่
โอ้ ยแม่ตูมอย่าขัดขวางความรักของลูก
พี่น้อง
ไม่ใช่ขัดขวางอิจฉา
ไฟแดง
อิจฉา เอาแม่จะอิจฉาทำไมตอนเช้าเหลิมยังเห็นแม่อยู่เลย ว้า
ป้า
ด มีหอดห้อยจูบ
ไม่ได้อวดเลยนะ
ห้อยจูบห้อยหอม
ไม่ได้อวดเลยนะ
โอ
อย่างนี้ต้องซูม
้ย อย่างนี้ต้องซูมอ่ะนะพี่น้องจอดติดไฟแดง จอดติดไฟแดงเฮี้ยงกัน
นี่เมื่อวานรับ
<laughs> แม่หมู
เจ้าหน้าที่แล้วกันนับเลยเด้อค่ะ
น้ำว่าในสวง
เมื่อแรกกับสิพ่อกันอยู่แม่โอ้ยกับสิโปดโพดเนาะอาย เริ่มออกกระจกแล้วคือเริ่ม
เอา
<laughs>
เดี๋ยวขอซิ่งนะ
เอาจากท่อนดู
นี่ตรงนั้น
<laughs>
เอาละ
โอ้ยลูกนานพี่น้องลูกนาน
มาอยู่บนถนนได้ไง
โอ้ยบ่เถียวง่ายดอกคุณนะ
โดน
ว่า โหดโป้ออกมาแล้วยังมาบอกกันอยู่ไฟแดง
พอดีพอดีได้
นี่มันพรหมลิขิตชัดๆบ๊ายบาย
พรหมลิขิตบันดาลชาติพาโอ้ยมันบ่เขียว
โอ้ยจังไม่ลองเพลงเก่า ลองเพลงโบราณค่ะ
หนูบ่หูจักหนูเกิดบ่ทัน
เออ
แก
หนูเกิดบ่ทัน
มันนี่มันบุพเพชัดๆบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เจ้านั่นล่ะเอาโทรศัพท์ออกไปข้างนอก โอ้ยโปดโพ
เอาคือบ่เปิด
หุ่น ยิ้มหน้าบานระรื่น
สดชื่นและเลื่อนตูด
สดชื่นและเลื่อนตูด
<laughs> อ้าวมาแวะปั๊มปตทกันยังมาพอกันอีก นี่มันพรหมลิขิตชัดๆนี่มันพรหมลิขิตชัดๆมาหอดปตทกันยังมาพอกันอีกอยู่ มันบ่ธรรมดาเลยเด้นี่ไอ้ เขา
เขาเรียกว่า
พรหมลิขิตชัดๆมันต้องใช่ ใช่แน่ๆเลยมาจอดปั๊มปตทยังมาเจอกันอีก ไม่ใช่ไม่ใช่
นักรบคน
บ่แม่น
บ่แม่นหยัง
แต่ขี่น้ำดากันว่ามันสิมาจอดจังได
เออ เอากับบรูเนาะว่าที่จอด
มันพรหมลิขิตชัดๆแบบนี้มันไม่ใช่โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วีจะเลี้ยงชาเขียวฮ่าฮ่า